นะครับยกที่3ครับ เพชรพระกาฬนะครับกับก้องท่าเสา พิกัดน้ำหนักกันที่104 ปอนด์ เบียดเข้าไปจะไปปล้ำในด้วยนะครับเพชรพระกาฬไม่สนแล้วโอ้ก้องท่าเสาก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับ
ยกนี้เห็นได้ชัดเจนครับทั้งคู่นี้ไม่มีใครหนีให้ใครรับยืนปักหลักแรกเข่าวงในกันแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับเข่าของใครแหลมของกันครับดูครับขยับเดินเข้าหาเพชรพระกาฬครับมีแข้งย่อยโอ้โดนหมัดขวาครับถีบซ้ายเบรกไว้ครับก้องท่าเสา ถอยออกมาตั้งหลักก่อนครับเพชรพระกาฬ เพชรท่าเสาครับพยายามจะวางแข้งซ้ายครับนี่ครับขวาขึ้นบนของเพชรพระกาฬ
พยายามเดินทำนะครับแต่โดนหมัดเข้าไปก็พังงาเหมือนกันเลยครับเกมของเพชรพระกาฬครับเอาวงในครับโอ้เข้าข้างหลังซะแล้วครับตีขวาไปดอกสุดท้ายครับก้องท่าเสา
ดูว่าวงในนี่เริ่มจะเห็นแล้วนะครับว่าก้องท่าเสานี่เวลาจับแทงได้นี่จะทำได้ดีกว่าต้องชนต้องเบียดให้ถึงตัวนะครับไปยืนคุยไม่ได้ ดูว่า จังหวะออกแข้งต่อยหมัดนั้นจะแม่นกว่าแล้วครับแต่วงในเห็นชัดครับว่าก้องท่าเสานั้นตีได้เจ็บกว่าครับ
นี่ครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปบ้างครับทางด้านก้องท่าเสาครับอาศัยความยาวของร่างกายครับขยับเดินเบียดเข้าไปเรื่อยครับหมัดหน้าคอยกระแทกเพชรพระกาฬต่อยขวาลูกนี้ครับ ยังไม่เข้าเป้าครับเดินต่อครับทางด้านก้องท่าเสาวางแข้งซ้ายยาวๆขึ้นบนครับ ศอกขวาบวกครับโอ้ยจังหวะนี้ครับบวกเข้าไปครับเพชรพระกาฬครับถีบซ้ายเบรกไว้อีกทีเดินต่อครับก้องท่าเสาไม่สนใจครับขวายาวๆ
เอาเตะขวาจ่อไปครับก้องท่าเสา เดินเข้ามาครับเตะขวาจ่อล่างครับก้องท่าเสาเตะซ้ายเพชรพระกาฬว่ายังไงครับ ไปโดนกระจับครับขอโทษขออภัยกันครับโดนไปคนละทีครับ
ดูว่าวงในนี่ทำได้ดีแต่ยังปล้ำไม่ได้โอ้ดูเบียดก็ตีเอาตี โอ้โหเกมก็ถือว่ายังเร้าใจจริงๆเลยครับมวยคู่นี้อะไรยังเกิดขึ้นได้ใน2ยกที่เหลือครับ นี่ก็มีออกแข้งต่อยหมัดแรงๆเอาเริ่มจะเบียดจะเดินตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับตี ขยับเข้าไปโอ้โห บิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปแล้วครับ
เนี่ยปล่อยตัวมายกที่4ครับก้องท่าเสาไม่สนใจครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับเพชรพระกาฬมีศอกขวาคอยบวกคอยงัดอยู่ครับดูวงในเสียบครับ ขีบคอกดลงมาหมัด 1-2 เสียบซ้ายครับก้องท่าเสาเอาวงในมาสู้ครับวงในเด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับจังหวะสุดท้ายครับ
โอ้พยายามอาศัยรูปร่างเลยครับ ในดูยาวดูแหลมกว่าครับ วงในตีขวาเข้าไปเอาเสียบคืนครับแทงคืนแทงคืนอีกเพชรพระกาฬก้องท่าเสาว่ายังไงครับก้องท่าเสาตีขวา
เรียกว่าวงในทำได้ดีแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับ ช้าไม่ได้หยุดไม่ได้โอ้โหเริ่มจะเบียดเข้าไปปล้ำในตี เพชรพระกาฬก็พยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกันแต่จังหวะนี้นะครับ ไอ้ได้น้ำได้เนื้อแล้วครับ ดูนะครับต้องเชิญตลอดทีมงานนี่ก็บอกให้เดินอย่างเดียวอย่าไปยืนคุยเบียดเข้าไปโอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกแล้วก็ปล้ำในตี ดูนะครับว่าเพชรพระกาฬนี่วงในนี่ดูเสียเปรียบนะครับ
นี่ครับพยายามจะอาศัยความใหญ่ความยาวอย่างที่ผมบอกครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับทางด้านก้องท่าเสาแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับเสียบขวาเอาจังหวะนี้ครับกรรมการว่าไงครับไม่สนใจครับสับมือให้ชกต่อครับบวกหมัดขวาเสียบขวาครับก้องท่าเสาพยายามจะเล่นเกมปิดบัญชีแล้วครับดูครับขวางขวางแล้วเสียบแต่ว่าจังหวะมันยังตีไม่ได้ครับกรรมการเบรกเกมแยกมาแล้วก็ยังคงเดินต่อเนื่องครับหมัดขวาของเพชรพระกาฬคอยดักคอยบวกอยู่ครับก้องท่าเสาก้าวเข้าไปแทงซ้ายเสียบซ้ายครับขวางขวางลูกนี้กดคอโอ้โหเดือดจริงๆครับพี่เอกครับ
โอ้ดูเจียนบูเจียนไปทั้งคู่ครับ โดนวงในดูมีหยุดไปเหมือนกันนะครับ เพชรพระกาฬครับ พยายามเสียบสู้ครับ โอ้โหเอาครับ วงนอกตัวเองมีศอกคอยดักครับวงในโดนเสียบแหลมแหลมทำท่าไม่ดีครับเพชรพระกาฬหมดยก4
ดำเลยนะครับ คู่นี้นะครับเดินเบียดเข้าไปโอ้เททิ้งโอ้โหติดถึงตัวตลอดแล้ววงในเนี่ยดูว่าจะไปกันอย่างเดียวแล้วนะครับเพชรพระกาฬ ทีมงานก็บอกให้เดินต่อยหมัดสาดแข้งนะครับเอาดูว่าจะทำได้หรือเปล่าแข้งขวาก็ออกได้สวยแต่ว่ากล้องท่าเสานี่ก็เบียดเข้าไปวงในตี ไปเรื่อยแล้วครับ
โอ้ต้านอยู่ไม่อยู่ครับวงในของก้องท่าเสาแรงเหลือเกินครับเพชรพระกาฬต้านอยู่ไม่อยู่ก้องท่าเสาพอหรือยังครับแน่อ้าวแต่นวมมั่นใจทั้งคู่ครับแล้วยังไงครับเนี่ยเวลานาทีกว่าๆครับ
นี่ครับยังพอมีเวลาครับสำหรับทั้งสองมุมครับทั้งเพชรพระกาฬและก้องท่าเสาครับ ต้องมีคนใดคนหนึ่งครับที่คิดผิดครับออกมายืนคุมจังหวะคุมสถานการณ์ครับแต่ว่าเป็นทางด้านเพชรพระกาฬครับเดินเข้าไปวางแข้งซ้าย ก้องท่าเสาขอคืนหน่อยไหมครับขยับโยกหมัดหน้าคอยกระแทก ก้าวก้าวแล้วเด้งเข่าขวาครับจังหวะนี้วงในกดมาไม่มีอะไรมากครับบังลี
วงในนี่กดเอาไว้แล้วก็แทงไม่ดีนี่กรรมการแยกก่อนแล้วครับ ดูว่าเพชรพระกาฬเองก็จะมั่นใจกับทีมงานนี่บอกให้เดินต่อนะครับอย่าเพิ่งหยุดนะครับออกแข้งเข้าไปโอ้โห พอทำได้นี่เสียงเชียร์ก็มาต้องทำให้ต่อเนื่องทีมงานบอกให้เดินอีกครับเอาสาดแข้งต่อยมา โอ้โหก้องท่าเสานี่ไหนนี่เดินชนทำได้ดีนะครับออกมาเต้นชกในเกมตั้งรับครับ
เนี่ยเหมือนจะมั่นใจทั้งสองมุมครับ ทางด้านก้องท่าเสาเองก็มองว่าสี่ยกที่ผ่านมาผมได้เดินเสียบเดินแทงไว้เยอะครับขณะที่เพชรพระกาฬก็มองว่าแข้งของผมศอกของผมก็เข้าเป้าเข้าจุดเหมือนกันครับจนต้องมาเบียดกัน10 วิสุดท้ายเนี่ยครับพี่เอกครับ
10 วินาทีกว่าๆครับ ยังมีใครจะเข้าอีกหรือเปล่าครับ ต่างคนต่างมั่นใจครับ เดี๋ยวดูครับ ไปทางไหนครับแบบนี้ครับ ไม่เอาอีกสักหน่อยหมดยกสุดท้าย
เดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ กรรมการดอนชัยทาธินะครับเดินไปหยิบใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่2ใบคะแนนสุดท้ายแล้วก็จะหันไปทางไหนนะครับ ก้องท่าเสานะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดูเดือดเลยนะครับคู่นี้พลิกไปพลิก